แต่ดาวกลับไปตั้งนานแล้วนะ ทำไมเพิ่งอาบน้ำอ่ะ
โห แม่นอีกแล้วนะจันคี
อันนี้ไม่เกี่ยวกับความแม่นครับ เกี่ยวกับความใส่ใจล้วนๆ ตกลงโดนแม่ว่าหรือเปล่า
ก็นิดหน่อยอะค่ะ แต่ก็ปกติแหละ
งั้นให้พี่คุยกับคุณลินไหม เผื่อว่าคุณลินเขาจะไว้ใจดาวเหมือนกับที่ไว้ใจทะเลกับตะวัน
ไม่ต้องเลยพี่คี เดี๋ยวแม่ก็หาว่าดาวขี้ฟ้องอะ
โอเค เข้าใจแหละ คน Gen X ไม่ฟังคน Gen Z หรอก แต่ดาวอดทนหน่อยนะ ดวงของดาวกำลังจะเปิด คน Gen Y อย่างพี่จะคอยอยู่ข้างๆเอง
ขอบคุณค่ะพี่คี
เดี๋ยวพี่ต้องเช็คดวงให้ลูกค้า ฝันดีนะครับ
ฝันดีค่ะพี่คี ฝันดีค่ะพี่คี
ทายาทหมายเลข1ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD.